สวัสดีครับ อำนาจ เกษตรพัฒนา แพ้น็อกจอห์นเรลคาชิเมโร่ยก 4 เสียแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ IBF ไปอย่างน่าเสียดายครับ
一番战，最终龙东是点球获胜。对。
มวยชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ของสหพันธ์มวยนานาชาติหรือว่า IBF ที่ประเทศจีน อำนาจ เกษตรพัฒนาแชมป์โลกชาวไทยนะครับ ป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 6 ไฟต์บังคับ
老将拉萨特
กับจอริวคาชิเมโร่ผู้ท้าชิงอันดับ 1ชาวฟิลิปปินส์
获得了IBF 112磅的世界过渡拳王金腰带。不过那场比赛赛后，阿根廷拳迷
คู่นี้มีปัญหาเรื่องชั่งน้ำหนักก่อนชกนะครับโดยชั่ง
认为这场比赛非常的不。
112 ปอนด์ตามพิกัดไม่ผ่านทั้งคู่ แต่ว่า IBF ใจดีครับให้ชั่งครั้งที่ 2 ที่
哎呦，这个赢上了！
122 ปอนด์เกมการชก 3 ยกแรกอำนาจชิงออกหมัดหน้าทำลายจังหวะซึ่งก็ทำได้ดีนะครับ
哎，但是托尼贝克斯认为是滑倒的，对，实际上确实是赢了一拳，
จนคาชิเมโร่ออกหมัดคล่อมเสียเป็นส่วนใหญ่
赢上了，这应该给古巴。
ยกที่ 4 ในจังหวะปักหลักแลกหมัดกันกลางเวทีครับอำนาจพลาดโดนฮุกซ้ายเข้าเต็มปลายคาง
哎，哎，哎，什么情况？哇，赢了一下，赢了一下，
ร่วงลงไปนั่งคุกเข่าให้กรรมการนับ
懵了，
8 นะครับ แต่ก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อ
这一拳赢得很重啊。
แต่ว่าช่วงเวลาที่เหลือกว่า 1 นาทีนะครับอำนาจกัดฟันสู้
哎
ชกประคองตัวแต่ก็ไม่รอดครับคาชิเมโร่ไม่ทิ้งนาทีทอง
悬了，这下悬了，
ไล่ลวงหมัดเข้าใส่ช่วงปลายยกอำนาจโดนซ้ายหมัดลำตัวนะครับร่วงลงไปกองกับพื้นกรรมการนับ 10 แพ้น็อกไปในยกที่
腿都软了，腿软了，腿软了，不行了，终止比赛了。哎呦，这比赛真是出乎意料啊！
4 เสียตำแหน่งแชมป์และเป็นการแพ้ครั้งแรกของอำนาจ
我在比赛一开始的时候就说这俩人拳都特别轻，对，这场比赛很可能
ในการชกมวยอาชีพ โดยหลังเสียแชมป์โลกนะครับอำนาจให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะขยับขึ้นไปชก
两拳都是勾在肝区，肝区。
ในรุ่น 115 ปอนด์เนื่องจากมีปัญหาทำน้ำหนักในพิกัดนี้
应该说第一拳呢，
อย่างไรก็ตามคงจะต้องปรึกษากับโปรโมเตอร์อีกทีครับ
还是有效果。对，第一拳是啊，击的这个击打卡西梅罗。